สวัสดีครับ ผมสขป้อนะครับ สามสิบ เคล็ดลับแห่งความสำเร็จข้อที่ สิบเก้า อย่าโทษคนอื่น หรือสิ่งใด จงรับผิดชอบต่อชีวิตตนเองนะครับ นั่นก็คือไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ เราเพื่อนๆไม่ควรจะโทษคนอื่นนะครับ ควรจะมองมาที่ตัวเราเองก่อน การที่เราจะโทษคนอื่นมันง่าย นั่นก็คือการปัดความรับผิดชอบนั่นเองนะครับ มันจะทำให้เราไม่รู้ในข้อผิดพลาด หรือว่าปัญหาที่ต้องแก้ไข จะทำให้เราไม่พัฒนานะครับ แต่ถ้าเราไม่โทษคนอื่น เรามามองถึงข้อผิดพลาด ที่ต้องเรียนรู้ปรับปรุงและแก้ไข มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าในบางเรื่องบางครั้งเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเราจริงๆ แต่เราก็ไม่ควรจะโทษใครนะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูมันจะต้องมีสักอย่างหนึ่งที่เรารับผิดชอบในเรื่องนั้นได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆฝึกให้เป็นนิสัย สิ่งนี้เนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆพัฒนาตัวเองไปได้ไกลและไปได้เร็ว เข้าใกล้ความสำเร็จได้เร็วขึ้น เพราะเราจะได้พัฒนาตัวเองมากขึ้น ไม่โทษใคร แต่มาหาข้อผิดพลาด สิ่งที่ล้มเหลว แก้ไขปรับปรุง เรียนรู้และทำใหม่ เพื่อแก้ไขในสิ่งนั้นๆนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆฝึกในเรื่องนี้ และจะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น ขอบคุณครับ